สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้อนะคะอยู่กับรถคันนี้ค่ะ เป็นปาเจโร่ GT Plus Ralliart นะคะ มาแล้วค่ะรถมาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่รอชมเชยอยู่นะคะ ตอนนี้มาถึงโชว์รูมอ้อเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็รถคันนี้นะคะมีเจ้าของแล้วนะคะคันนี้นะคะมาเริ่มต้นอยู่ที่ราคา 1,365,000 เป็นสีดำกับสีขาวนะคะ มีแค่2สี ส่วนสีขาวจะเพิ่มขึ้นมาที่ 20,000 บาทค่ะ อยู่ที่ราคา 1,385,000 บาทนะคะ ก็มาด้วยชุดแต่งแบบนี้สดๆร้อนๆจากโรงงานเลยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ก็ เรียกร้องกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เห็น Mitsubishi เห็นว่าทางเราเนี่ย wrap ให้ลูกค้ากันทุกคันหลายคันเยอะมากก็เลยจัดเต็มมาให้เลยแบบนี้นะคะ wrap มาให้จากโรงงานเรียบร้อยเลยค่ะ กระจังหน้าดำนะคะ เราไม่ต้องไป wrap เพิ่มแล้วอยู่ใน warranty ด้วยนะคะ แล้วก็มาที่ตัวนี้เลยค่ะกันชนหน้าเท่ๆเก๋ๆแบบนี้นะคะ ท่านใดที่เห็นว่าสวยแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปแบบเขาเรียกว่าอะไรติดสเกิร์ตแล้วค่ะนะคะก็เป็นชุดนะคะสเกิร์ตของ Ralliart แท้นะคะ จากญี่ปุ่นเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ มาที่ด้านข้างกันบ้างนะคะนี่เลยค่ะ ซุ้มล้อนะคะที่ว่าต้องแถมแถมแถมนะคะ ไม่ต้องแถมแล้วค่ะมาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ลูกค้าขานี่เลยค่ะล้อสีดำมาแล้วค่ะ เหมือนอีลิทเลยที่ลูกค้าอยากได้มาให้แล้วนะคะ สีดำขอบ18จากโรงงานสีดำล้วนๆแบบนี้ให้เลยค่ะ เท่ๆนะคะ แล้วก็มาที่ด้านนี้ค่ะ กันโคลนนะคะ กันโคลนของ Ralliart สีแดงนะคะ สีแดงขัดใจใครหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็สวยลงตัวมาที่ด้านหลังนะคะ มันจะมีแผ่นด้านหลังมันจะมีเขียนคำว่า Ralliart นะคะ แผ่นนี้อาจจะไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันเรื่อยๆนะคะ ส่วนมาด้านนี้บ้างค่ะ นี่เลยค่ะ เป็น สติกเกอร์ Ralliart ค่ะ อันนี้แปะมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ มาแบบนี้ให้เลยค่ะ พร้อมด้วยโลโก้ Ralliart แบบนี้นะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะหลังคาดำนะคะราวหลังคามาให้แล้วเหมือนกันค่ะจากโรงงานนะคะ นี่เลยเราไม่ต้องไปทำข้างนอกแล้วค่ะ มีมาให้สวยแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูด้านในกันบ้างนะคะ ว่าด้านในเนี่ยเขามีอะไรที่แตกต่างกันออกไปไหมหรือว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอาเบาะให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ก็คือง่ายๆว่าเหมือนตัว GT Plus เลยนะคะ ก็คือง่ายๆว่ารุ่นนี้เอาเป็นรุ่น GT Plus นะคะ มาแต่งของเป็น Ralliart นะคะพวงมาลัยยังคงเดิมนะคะ คอนโซลหน้าจอหน้ายังคงเดิมนะคะ แอร์แบ็ก2ลูกยังคงเดิมนะคะ เบาะหนังนะคะ ภายในเป็นสีดำนะคะ ด้านคนขับปรับไฟฟ้าได้นะคะ ทุกอย่างอันนี้ยังเหมือนเดิม น้องเข้าไปดูตรงนี้ใกล้ๆนะคะ มีตัว wireless charge ให้นะคะ ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เรามาดูที่ตัว ห้องผู้โดยสารบ้างค่ะ มาต่อกันที่ ห้องผู้โดยสารตอนกลางบ้างนะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ ตัวนี้นะคะมีเบาะก็คือเป็นเบาะเขาเรียกว่าอะไรนั่งได้3ท่านนะคะ ส่วนคนกลางก็คือเราจะมีเข็มขัดนะคะ คาดมาที่ตรงนี้ด้วยนะคะ คือทุกที่นั่งเนี่ยเรามี belt ให้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้า แล้วก็จะมีแอร์ทั้งหมด3แถวนะคะ ก็มาในคันนี้จะไม่ได้มีจอกลางมาให้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาที่ตอนที่3นะคะ ตอนที่3ก็นั่งได้จริงๆนะคะ มี สายที่คาด belt ให้สำหรับ2ที่นั่งนะคะ ก็เป็นรถ7ที่นั่งตามนี้เลยค่ะ มาส่วนที่ตัวนี้นะคะ USB และก็ไฟฟ้านะคะ เขาเรียกว่าอะไรไฟชาร์จนะคะ150 โวลต์นะคะ ชาร์จ ลูกค้าจะเอาโน้ตบุ๊กมาชาร์จ กาต้มน้ำร้อนมาชาร์จ หรือว่ามาชาร์จแบบว่าปิกนิกอะไรก็มาชาร์จได้เลยนะคะ เหมือนไฟบ้านอยู่ที่ 150 โวลต์ และตัวนี้ก็เป็น USB นะคะ ก็มีให้อีก2ช่องนะคะ ก็ชาร์จกันได้ทั่วถึงกันทุกคนเลยค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะคะ มาที่ด้านท้ายกันแล้วค่ะนะคะ ที่ด้านท้ายอย่างที่อ้อบอกนะคะ รถคันนี้เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูรถเปล่าๆก่อนว่า ตอนที่ยังไม่ได้แต่งมันเป็นยังไงนะคะ ก็สปอยเลอร์ครีบฉลามนะคะ ดำมาจากโรงงานให้แล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ลูกค้ามาดูด้านนี้ค่ะ นี่เลย ก็จะเป็นกันชนท้ายนะคะ ของ Ralliart ของแท้เลยนะคะก็เข้าชุดกันกับด้านหน้านะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ รอบคันแล้วก็กล้องนะคะ กล้องมองถอยนะคะ 360 นะคะ ก็ ดูได้รอบทิศทางเลยกันทีเดียวนะคะ มานี่เลยค่ะกันโคลนตัวนี้ค่ะ สวยเท่และเด่นมากเลยค่ะลูกค้า ค่ะนี่เลยสีแดงขัดใจใครหรือเปล่า เป็น Ralliart นะคะ เป็นสีแดง Ralliart แบบนี้นะคะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ ในส่วนของโปรโมชั่นกันบ้างค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นที่อ้อให้นะคะ ก็อ้อยังยึดตัวเดิมอยู่นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะดาวน์ 10% 15% 20% หรือ 25% ก็แล้วแต่ตรงนี้อ้อให้เป็นดอกเบี้ยพิเศษทุกๆท่านเลยนะคะ ส่วนในแพ็กเกจที่เราจะแถมเดี๋ยวเรามาคุยกันค่ะ จะแถมเป็นชุดสเกิร์ต อันนี้ก็บอกตรงๆนะคะว่าเดี๋ยวอ้อยังไม่แน่ใจว่าชุดสเกิร์ตชุดเก่าที่เป็นชุด Sport Rider M อะค่ะ จะสามารถครอบเข้าไปแล้วมันจะลงตัวเข้ากันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดูได้ค่ะนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นดอกเบี้ยพิเศษให้ก่อนนะคะ ดาวน์ 10 15 20 25% อ้อใช้ตารางดอกเบี้ยพิเศษให้หมดทุกท่านนะคะ หรืออย่างเช่นดาวน์ที่ 25% ผ่อน 4 ปี รับดอกเบี้ย 0.99 กันไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ลูกค้าที่เป็นสำหรับลูกค้าเก่านะคะ รับราชการรัฐวิสาหกิจมีส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาทด้วยค่ะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากออกรถเท่ๆแบบนี้นะคะ ก่อนใครนะคะ โทรหาอ้อได้เลยค่ะ อ้อรอรับสายทุกๆคนอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวอ้อขอตัวก่อนนะคะ ก็คันนี้มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวอ้อก็จะไปแต่งแล้วก็ส่งรถลูกค้านะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่รับชมอ้อนะคะ จนจบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้อ้อนะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ